หยุดหยุดหยุด
เฮ้ย
ออกมาเด้ แน่จริงมึงออกมา ชัดไหม
อื้อหือ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบสนะครับผมก็วันนี้ทุกคนครับผมเนี่ยได้กลับเข้ามาในป่ากับสอนอีกเช่นเคยนะครับผมนี่ก็ต้องบอกนะว่าวันนี้เนี่ยสอนเนี่ยได้ชวนผมมานะครับไปขอขมากับผีตะเคียนใช่ไหม
ผีตะเคียนครับ
ก็สอนเนี่ยไม่กล้ามานะพี่ เอฟ ซี สอนเนี่ยกลัวก็เลยชวนผมมานะครับ
เห็นลำไข้ขึ้นไปแล้ว
ก็ โหทุกคนก็คือแบบ
ตาแดงกล่ำเลย
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างไอ้ลำ
ตอนนี้อยู่กับตอบ
อยู่กับต๊อป
แต่พานไปอนามัยเรียบร้อยแล้ว
อืมแล้วหมอว่าไงอ่ะ
หมอบอกไข้ขึ้นสูง
โอ
หมอบอกเป็นไข้แค่นั้นแหละ
้ เป็นเพราะอะไรอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะเรามาฟันต้นตะเคียนเมื่อวานไง
อืมเมื่อวานนี้ใช่ไหม ก็ทุกคนวันนี้เนี่ย เราจะต้องไปขอขมาให้ล่ำนะครับผม ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางไปต่อเลยเรียกกายไปต่อ
ไม่ไกลแล้ว
ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมก็ขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับผมไปทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ นะครับ นี่ใช่ไหมสอน นี่เลยพี่ๆเรามาถึงห้างแล้วนะครับ นี่
เดี๋ยวต้นตะเคียนอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยสอน สอน กูเจออะไรไม่รู้อ่ะ
มึงเจออะไร
เหมือนเลือดอ่ะ มาดูเออ
เลือด มีด้วยเหรอ
อุ้ย มันเป็นเหมือนแบบเป็นรอยมือคนอ่ะ
ไหน
เจอไหมเนี่ย โหแบบขึ้นไม่ถึงห้างแล้วสอน
ใช่เหรอ
ใช่ ใช่ไหม
แยกไม่ออกว่าเลือดหรือน้ำแดงวะ ว่าน้ำแดงคงไม่มีใครเอามา เอามาทำเลี่ยราดแบบนี้นะ
อือหือ
มันจะเป็นเลือดนะครับทุกคน
กลิ่นแบบเหม็นมาก
เลือดนะ โอ้โห
ถึงนู่นอ่ะ
ข้างบนจะมีป่าวะ ขึ้นไปดูข้างบนหน่อยไหม
ไปดิ
เป็ดเถื่อนนะเดี๋ยวขึ้นก่อน
มันมาได้ไงวะ
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนโอ้โห ตรงนี้บัลเลอร์เลยพี่เลือดเต็มเลย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยใครมาฆ่ากันตายบนห้างกู โอ้ข้างบนก็มีว่ะเบ็ด
เอาเหรอ
โอ้ ข้างบนเต็มเลย
ไหน สรุปแล้วคือเลือดใช่ไหม
เลือดเลยก็เลือด ข้างบนมีเต็มเลย มึงจะดูไหมล่ะกูไม่ไปละดูแค่นั้นพอละ มึงจะดูก็ขึ้นไปดูไปกูรอ
ไหน อือหือ สอน
เออ
เยอะมาก
กูเห็นแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกูไม่รู้แหละ นายพรานมาทำอะไรห้างกูบอกว่า
ติดมือเลย
เออเอา นายพรานมันได้สัตว์ได้อะไรหรือเปล่าพี่ผมไม่รู้นะ มันได้เนื้อสัตว์แล้วมันมาแล่บนห้างผมเปล่าไม่รู้ อืม
ต้องล้างก่อนนะทุกคนไม่รู้ว่ามันคือเลือดอะไรนะ
มันจะตก
ติดมือผมนะครับ
ผมเข้ามานี่ฟ้ายังแจ่มใสอยู่เลยนะครับผม เดินเข้ามาฟ้ายังแจ่มใสเลยเข้ามาถึงนี่คือเหมือนฟ้าจะครึ้มลงแล้วก็ฝนจะตก
เลือดเยอะมากทุกคน
ฮะ
เยอะมากเลยข้างบนอ่ะ
เยอะนะข้างบนอ่ะ
อืม
เยอะขนาดเหมือนมีนายพรานมาแล่ แล่หมูป่าบนห้างอ่ะ
อาจจะเป็นไปได้นะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ
แต่ทีนี้เลือดมันเยอะผมขึ้นไปเห็นเมื่อกี้แป๊บนึงผมไม่อยากจะถ่ายพี่ๆดูกันนะ แต่มันนี่ ข้างบนนี้
นะ
ต้นนู้นต้นนู้น พอไหม ไป
ทุกคนน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับ นะ อีกอย่างน้ำใสมากพี่
ดูดูดูเห็นไหม
ๆถึงอย่าง
ต้นต้นต้นที่แตกต่างกว่าคนอื่นต้นที่มีรอยขาวๆ
เนี่ยนะ
ใช่ใช่นั่นคือต้นตะเคียน
โอ้
จะขอเข้ามาให้กันครับ ไม่รู้ว่าพวกนายพงนายพรานเนี่ยมันล่าสัตว์ได้แล้วมันขึ้นไปทำบนห้างอย่างนี้หรอพี่ เสียงอ่ะ ข้างล่างหน่อยเดี๋ยวข้างบนไม่เต็มเลย
ต้นใหญ่มาก อะไรอ่ะ
เฮ้ย
สอน
มีเลือดไหลออกมาจากต้นตะเคียนด้วยว่ะ เบสดูที่ใช่ป่าวะ
โอ้ย
มึงจับดูได้ใช่เลือดเลือดจริงๆป่ะ กล้าจับไหม ใช่ป่ะ
หืมสอน อ่าใช่เลือด
ของแท้ไหม
ของแท้ดิ
ลองดมดูดิ ลองดมดูดิของแท้ไหม
หืม
กินแรงกว่า
น่าเออ
พีค พีคจัดพี่
เหม็นจัด
มีเลือดไหลออกมาจากต้นตะเคียน โคตรเอา ชุดนางรำก็ยังอยู่นะพี่นะเมื่อวานนะครับผม ผมนึกว่าถ้ามันแรงจริงเนี่ยมันอาจจะไม่อยู่สภาพเดิมนะ ไอ้ผีตรงนั้นอาจจะมาเก็บนะครับผม ไม่มีเก็บไม่มีเก็บนะยังอยู่ที่เดิมนะ ไอ้ลำวางไว้ยังไงก็ยังอยู่แบบนั้น ผมโยนไอ้กำไลขึ้นมาสถานะ นี่ไงเจอแล้ว
โอ้นี่กำไรของมันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เบ็ดอ่ะมึงคล้องใส่คล้องไว้ตรงหัวมึง
ของได้ใช่ไหม
คล้องได้เลย
ไม่เป็นไรใช่ป่ะ
ไม่เป็นไรใส่ไว้ในหัวมึงอ่ะ เออประมาณนั้นแหละ
เนี่ยเหรอ ปาร์ตเป็นไงบ้างวะเหมือนอินเดียเลยไหม
ได้เรื่องอยู่ มีสังวานอีกอันหนึ่ง
มึงให้กูใส่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใส่สังวานมาด้วยเอา
เฮ้ยกูจะเป็นอะไรเปล่าวะ
กูใส่กูยังไม่เป็นไรเลยเมื่อวานอ่ะ
เชื่อ
กูไม่เป็นไรแต่ลำเป็นไปแล้ว
เนี่ยนะ
อืม
เราต้องทดสอบทุกคน คือเรามาลบหลู่หรือว่าเรามาขอขมา
มาขอเขามาดิ
แล้วมึงให้กูไปใส่ของเขาเนี่ยนะ มันใส่กันแบบนี้ใช่ไหมสอน
ใส่แบบนี้
เป็นไงบ้าง
เท่ดิ ดูดิเลือดไหลออกมาเต็มเลย
แล้ว กูเจออะไรแวบ
อะไร
ๆคืออะไรวะสอนหยิบได้ป่ะ
ไหนถือดิ
เงาวับเลย
คือเครื่องเครื่องประดับนะของมีค่านะ เบสมันกล้าหยิบอ่ะ มึงหยิบออกมาดิ ไปกูมอบหน้าที่นี้ให้มึง
มึงให้กูลุยหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ทั้งอันนี้ทั้งอันนี้
กูเสียสละให้มึงไง
ทั้งอันนู้น
เสียสละให้มึงได้ได้เห็นก่อนกูไง รักมึงงั้นเนี่ยเสียสละให้มึงงั้นเนี่ย
โอ้ยมีสองอัน
คืออะไร ทองเหรอเบส
ไม่แน่ใจ
มันคืออะไรวะเนี่ย เอฟ ซี ท่านไหนรู้คอมเมนต์บอกเลยนะ เอาไว้ใช้อะไร
เอามึงลองใส่ดูดิ
กูจะใส่อะไรเอาไว้ทำอะไร
มันมันเหมือนเป็น ที่ใส่หูอะ มึงลองดู
ตั้งหัว
เออ
ลองใส่ดูดิ เนี่ยแง้มออกอ่ะ มันน่าจะใส่ตรงนี้
มึงให้กูใส่อีกแล้ว
เออเดี๋ยวกูถือกล้องให้มึงมึงลองใส่ดู
มาทุกคน วันนี้แหละผมจะได้เกิดนะครับ เขาใส่อย่างนี้ใช่ไหม
เออใส่งั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรไหม
กูได้ยินเสียงคนร้องว่ะ
ไม้ไผ่มันเสียดสีกันมันเลยเหมือนคนร้องไม่มีอะไรหรอก <laughs>
เป็นไงบ้าง
มึงต้องลำด้วยลำอินเดียด้วย <laughs> อ๋อมึงใส่ไว้งั้นแหละ
ดูใกล้ๆ
อ๋อไปถือไว้ เลือดนี่ฉ่ำเลยนะพี่นะ คือเลือดเลือดสดๆที่พี่เห็นนี่คือมันไหลออกมาจากต้นตะเคียนนะพี่นะ
โอ้โหตรงนี้อย่างเยอะเลยสอนเลย ดูนี่มันหยดยังกับ
หยดยังกับหาฝนเลยอ่ะ
อืม
เลือดบางอันกลายเป็นเกล็ดแล้วมั้งเนี่ยแข็งตัวแล้วใช่ป่ะ
ไม่ใช่
เลือดบางอันก็กลายเป็นเกล็ดหมดแล้วนะพี่นะ
กลิ่นเหม็นมาก
อืมกลิ่นเลือดเหม็นนะครับผม โอ้โห นี่คือแสดงให้เห็นว่าตะเคียนต้นนี้แม่งของจริงเบ็ด
ของจริงครับ
แสดงว่าแต่ต้นตะเคียนต้นนี้มีเจ้าที่เจ้าทางสิงสู่อยู่ในต้นนะพี่นะ แล้วแล้วก็แรงมากด้วย ตามหลักปกติต้นไม้ธรรมดาไม่ควรที่จะมีเลือดไหลออกมาถ้าโดนตัดหรือโดนอะไรแต่นี่แม่งมี แสดงว่าต้นไม้ต้นนี้มีจิตดวงวิญญาณที่อาฆาตนะครับผม
สอนถอดได้ป่ะกูเจ็บหัว เจ็บจริง ถอดได้ป่ะ
เจ็บหัว
อืม
ใช่เหรอไม่เจ็บหรอกมั้ง
เจ็บ
เหมือนว่ากับว่ามึงไปใส่ของคนอื่นหรือเปล่า
เนี่ยมันดึงไม่ได้เนี่ย
ระวังดึงออกไม่ได้นะเบสนะ ดึงออกไปได้นะมึงเอากลับไปเลยนะ
เขากลับ แม่งของใครก็ไม่รู้ทุกคน
ของผีนี่
เออ
ถ้าออกไม่ได้มันก็คาไว้งั้นแหละเบส
เดี๋ยวค่อยเอาออกแล้วกัน ดูดิ มันหยดจากต้นไม้ต้นนี้ บ้าอย่าเพลือ มองจะเพลือ
ไม่ต้องกลัวหรอกเบส มึงไม่ต้องกลัวหรอก
ถ้ากูเป็นอะไรไปมึงต้องรับผิดชอบนะ มึงโอไหม
มึง มึงจะให้กูรับผิดชอบยังไง
มึงมึงต้องรับแทนกู
ไอ้ล่ำโดนไปแล้วคนหนึ่ง
แล้วก็ไลฟ์ต่อไปกูเหรอ
อาจจะเป็นกูก็ได้เบส
มึงดูกูเป็นเรื่องของเขา
นี่ไงพี่พี่พี่ เอฟ ซี จะได้บอกว่ามึงใจถึงไง
อ๋อ
<laughs> น้องเบสใจถึงจังเลย
ใจใจถึงพึ่งได้ไง นี่ทุกคน ไม่รู้ว่าผมใส่แล้วหล่อขึ้นเปล่าไม่รู้นะครับ ดูแล้วนะอาจจะหล่อนะเพราะว่า
เหม็นนิดพอย
เงาวับ
เหม็นเลือด
พี่พี่อืม ลองใส่ดูไหม จะได้หล่อเลย
ไม่เอามึงใส่เถอะ
ให้กูใส่ นี่ทุกคน
ของผีของอะไรมึงเอาไปใส่มึงระวังนะไอ้เบส
สวย เอามึงให้กูใส่
ของผีเออของเขาเขามีเจ้าของเขาห่วงอยู่แล้วของเขาเรามาเล่นมาอะไรของเขาเขาห่วงนะ
อืม
อาจจะเป็นสาเหตุที่ไอ้ล่ำโดนด้วย
ก็ เราทดสอบดูนะพี่พี่ เพราะว่าของแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ก็เลยต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองนี่
เหม็นหาย
เอาออกดีกว่าสอน ใจคอไม่ค่อยดีอ่ะ
ใส่กลับไปเลยเบ็ดไม่ต้องเอาออกแล้ว ใส่กลับไปเลย
โหเจ็บมาก มีน้ำพลึง
ใส่กลับไปเลย
ไม่เอาของเขา เราไปเอาหมด
เป็นไง
เจ็บไปดิ ใส่ไหมสอน
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหม
เจ็บก็คืนคืนครับวางคืนครับไปเดี๋ยวจะขอขมาเขาละเบ็ด ตอนนี้ทุกคนครับฟ้าครึ้มลงมา แล้วฝนตกลงมาปล่อยๆนะ ผมดูพยากรณ์อากาศวันนี้ไม่มีฝนนะครับผม ก่อนจะออกจากบ้านมาผมก็ดูนะครับ แต่บรรยากาศตอนนี้มันเหมือนว่ามันเริ่มมืดลง มืดคือมืดเลยนะพี่นะ แล้วก็ฝนก็ตกลงมาปล่อยๆนะครับผมดูจากท้องฟ้าแล้ว เอาไง
ลองขอขมาเขาดิ
เราไปให้สุดไหมล่ะ
ไปไหน
เอาให้สุดไหมล่ะ
จัดไปดิ
มึงกลัวไหม ไม่กลัว ผมเอาขวดเหล้ามาพี่นะครับนี่ยังไม่ได้เปิดนะขวดใหม่เลยนะ ก็คือลงทุนซื้อขวดเหล้ามาเลย ใจจริงตั้งใจจะเอามาถวายขอขมานะครับผม แต่ตอนนี้ผมจะ ไม่ขอขมาละผมจะลาดลงไปตรงรอยแผลเลย จะเอาขวดเอาเหล้าเนี่ยลาดลงไปตรงรอยแผล ไอ้ที่มีเลือดไหลออกมา เดี๋ยวจะให้เบสไปเลาะอีก เลาะให้มันออกเดี๋ยวมันก็ตายเองแหละ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นนี่ ก็คือผมเดินมาถึงครึ่งทางแล้วพี่จ๋า นะผมมาถึงครึ่งทางแล้วถ้าผมไปไม่สุดผมตายนะครับ ถ้าผมสุดมันตายเอาก็เลือกเอา ว่ามันกับผมใครจะอยู่ใครจะไปแต่ตอนนี้ไอ้ล่ำสภาพแย่มากเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวถ่ายให้พี่ดูกันเฮ้ย
เสียงอะไร
เสียงอะไรวะ เฮ้ย ทุกคนได้ยินไหม มึงเฮี้ยนะเหรอมึงมาดิ
มันมีอะไรร่วงมาข้างๆเราอะ
เฮี้ยนจริงก็มา
ขอชุดหนักๆได้ไหมครับ
บอกให้มาทีเงียบกิ๊บเลยแสดงว่าไม่แน่จริงนี่หว่า ใจสั่นมากตอนนี้ขนลุกมากพี่
เงียบเลย
เมื่อกี้อาจจะเป็นแค่กิ่งไม้ตก
คิดบวกไว้ก่อนนะ
ผีนางตะเคียนถ้ามึงยังอยู่ในหน้าที่แห่งนี้ จัดหนักจัดเต็มหน่อยได้ไหม ทำอะไรก็ได้ให้พวกผมรับรู้ว่าคุณยังอยู่หน่อยได้ไหมครับ จัดให้พวกผมหน่อยได้ไหม ไม่จัดไม่จัดเงียบกริบ จัดหนักจัดเต็มหน่อย
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
ชัดมากเลยพี่พี่ เงียบ
กูจะเอา เหล้าไปเทตรงรอยที่โดนฟันแล้วมึงก็ฟันต่อ มึงกล้าไหม
กูกล้าดิ
มึงสัญญาก่อนนะถ้าหลังจากตรงนี้เรากลับไปเราจะ เกิดอะไรขึ้นกับใครก็ตามเราจะไม่โทษกัน
ได้เลย
จับมือ กูพูดแล้วนะโอเคถ้ากูเป็นอะไรกูก็ไม่โทษมึง
เออ
มึงเป็นอะไรมึงก็อย่าโทษกู
<laughs> ได้เลย
เพราะว่าเรา มาด้วยกันแล้วอ่ะ
เอามาพิสูจน์ด้วยกันนะทุกคนให้มันรู้ไปเลยนะว่า จะเป็นไง
เดี๋ยวกูลากก่อนแล้วมึงก็ฟัน
คีย์ป่ะ
คือนี่คืออยู่ในกระเป๋ากูมีด
นี่ลงอาคมเลยใช่ไหมสัน
ลงอาคมอะ แรงมาก คมนะเว้ยมีดกูมัน มันมีจิตวิญญาณอยู่นะใช้ดีๆนะ
โอ้ย
ทำไม
ของแท้
ของแท้ไป พอไม่เบ็ด ตอนนี้ผมจะนำเหล้าที่ผมเอามาเพิ่งแกะเมื่อกี้นี่ไม่ใช่น้ำเปล่านะพี่นะ นี่เหล้าเต็มเต็มขวดหนึ่งนะครับผมจะราดรอยแผลที่โดนฟัน ผมไม่เสียดายเหล้าด้วย เอาให้แสบเลยโอ้โหเห็นเลือดชัดเลยว่ะเบสเอ้ยมาดูใกล้ๆมา กูราดทีเห็นเลือดชัดจัดเลย เห็นปะ
เห็นดิ
ดูดูดู มึงแสบแน่
หืม
ชัดไหม
โอ้โหกลิ่น
กลิ่นหึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
อืม ทำไมกล้องไม่โฟกัส เสียงอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาลาดบ้าง แบ่งๆกันโดน
แบ่งๆกันโดนใช่ไหม เฮ้ย สอนไม่ใช่ละ
ฟัน โหเล่าไหลเป็นทาง เล่าไหลเป็นทางเลยนะครับ หยุดหยุดจริงจริงจริง เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บ
ฟันเลยไหมสอน
ฟันเลยเบะ ฟันตรงรอยที่มันยังไม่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 โดนฟันอ่ะนะเลาะออก
เนี่ยนะ
เออ
มา
หยุดหยุดหยุด
เฮ้ย สอนคนกูลุกเลยวะ ได้ยินไหม
ออกมาดิ น่าจะมึงออกมา
ออกมา ให้กูรอเลยปะ อุ้ย มึงเฮี้ยนเหรอมึงเฮี้ยนเหรอ ฮะ
พอละพอละเบ็ดพอละ พอละ ไม่ไม่ต้องไปฟันละ ไม่ต้องไปฟันละ เอา ดูดิ สีแดงกับสีขาวมันอย่างแล้วสีชัดเจนเลยอ่ะ คือ
แล้ว
เราต้องปล่อยทิ้งไว้อ่ะเลือดมันจะไหลออกมาเองถ้าเราฟันไปเลือดจะยังไม่ไหลเบ็ด
อืม
ดูดินี่คือที่เห็นอยู่นี่คือเลือดซึมออกมาจากใต้ผิวของไม้นะพี่นะ เลือดซึมออกมาจากใต้ผิวของไม้นะครับ ดูดิไม้ฝั่งนั้นมันแดงฝั่งนี้มันขาว
ต้องรอดูพรุ่งเนี้ย
เมื่อกี้มีเสียงกรี๊ดด้วยนะ
ใช่
มีเสียงกรี๊ดด้วย เราเริ่มเฮี้ยนแล้วว่ะเบส เริ่มเฮี้ยนแล้วตอนนี้พี่
ดูลม ดูลมดิ
อยู่ๆลมก็มาแรงมากตอนนี้ แต่ว่าฟ้ากลับมาเปิดนะพี่นะฟ้ากลับมาเปิดแต่ลมแรงมาก
เสียงมันเงียบลงไปแล้ว
หรือว่าเราจะเผาชุดมันดีวะ
จะเผาเลยเหรอ
เผาชุดมันดีมากหนึ่ง
เอาไงอ่ะจะเผาเลยเหรอ
เอาไงเอากันใช่ไหม เราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะเบสนะ
อืม
เราถอดไม่ได้แล้ว สงสารเนาะ เราสงสารเขานะ
แล้วมึงให้กูฟันทำไมวะ
กูให้มึงฟันเหรอ
เออ
กูให้มึงฟันใช่ไหมนะ
เมื่อกี้มึง กูฟัน
เอาโอเค ต้นนี้นี่ทุกคนจ๋ายี่สิบกว่าปีไม่ไปไหนผมว่านะเบสว่าถึงไหมยี่สิบปี
ถึงถึง
ผมว่าอาจจะเกินด้วย อาจจะอยู่มาก่อนที่ผมยังไม่เกิดหรือเปล่านะต้นไม้ต้นนี้ ตอนที่ผมเกิดต้นไม้ต้นนี้อาจจะยังเล็กอยู่เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวนั่งดูสักพักหนึ่งว่าเลือดจะซึมออกมาจากตรงนั้นหรือเปล่า
อืม
นั่ง เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยที่ผมฟันเนี่ยมันขาวเลยจั๊วเลยนะ แต่ผมมาดูวันนี้มันมีรอยแดงวันนี้มาพิสูจน์ดูว่าเฮ้ยไอ้แดงๆนี่คือเลือดมันไหลออกมาจากต้นชัวร์หรือเปล่า ถ้าชัวร์นี่คือมิติใหม่เหมือนกันนะพี่นะผมเองไม่เคยเจอนะครับผมแบบนี้ ต้นเลือดไหลออกมาจากต้นไม้มึงเคยเจอไหมเบสชีวิตนี้ของมึง
ไม่ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอผมเองก็ไม่เคยเจอ แต่เคยดูในตำนานในหนังอยู่มันมีนะเลือดออกมาเลือดไหลออกมาจากตรงต้นไม้ นี่ครั้งแรกนะผมว้าวด้วยขนลุกด้วย
ทุกคนเจอไหม
หันมาทีนึงเลือดไหลออกมาแล้วนะครับทุกคน เลือดซึมออกมาจากต้นไม้แล้วนะครับนี่นะ
ใกล้ๆไปเลยทุกคนดูดิ
ปล่อยไว้ทั้งคืนนี้มันเยอะกว่านี้แน่เลย
รอยนี้ อืม อันนี้เรา
ดูดิไอ้ตรงนั้นเลือดจางเลยผมเอาเหล้าเทที มันน่าจะแสบชิบหายเลย
อืมกรีดร้องดังทั่วป่าลองคิดดู
อืม คิดดูดิผมเอาเลือดเอาเหล้าเททีคือแบบเหล้ามันเป็นกรดนะพี่นะ เหล้าโดนแผลยังไงก็แสบ ไอ้ผีตัวนี้น่าจะแสบน่าดูเลย ท่านเด็ด ช่วยหน่อยนะ
มึงจะเอาอีกทีเหรอ
มึงอยู่นั่นแหละมึงอยู่นั่นแหละจับเลย ชัดไหม เห็นเลือดชัดปะ
ชัดดิ อือหือ
อร่อยดิ
อร่อยใช่ไหม
ข้าว ออก
นี่นะครับ เลือด โอ้
มึงเป็นไรมึงทำหน้าอะไรเป็นไร
ไม่เป็นไร
ผมยิ่งฟันออกไปพี่ดูดิเลือดฉ่ำกว่าเดิมอีกนะเลือดซึมออกมาจากด้านในเลยนะพี่ดูดิเมื่อกี้ฟันกลับเข้าไปอีกทีนึง บอก เห็นไหมเห็นเห็นข้างในไหม
โอ้โห
ข้างในนี้ดำเมี่ยมเลยนะ ข้างในนี่คือแดงเลยนะ แดงจัดเลยอะ เหมือนว่าเลือดกำลังจะซึมออกมาอีกนะ เดี๋ยวเลือดอาบแน่ตรงเนี้ย ไปไปเก็บของก่อน เดี๋ยวมึงเอาชีวิตกลับไปไม่หาลูกเมียไม่เจออีก กลับก่อน เดี๋ยวเก็บของเตรียมตัวกลับก่อนครับทุกคน
ไปทุกคนเดี๋ยวจะเก็บของ
ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ